สวัสดีครับพี่อนพครับ
ครับ
วันนี้อยู่ที่สวนทุเรียน เห็นว่าตอนนี้ดอกไม่ร่วงเลยและเริ่มเป็นระยะหางแย้มีเคล็ดลับอะไรไหมครับ
เออการทำทุเรียนจะให้ไม่ร่วงแล้วก็สมบูรณ์ดอกออกดีคืออันดับแรกก็คือการสะสมอาหาร การสะสมอาหารดีเมื่อสะสมอาหารดีเรียบร้อยปั๊บเมื่อออกดอกมาเรียบร้อย ดอกเรียบร้อยแล้วพวกช่วงเป็นหางแย้หางแย้ดอกบานเป็นหางแย้เราต้องรดน้ำคืออาหารอาหารดีน้ำถูกระยะดอกไม่ร่วงครับ
อืม อันนี้คือเคล็ดลับ
ครับ
นะฮะ แล้วมีผลิตภัณฑ์เด่นๆ ตัวไหนที่เสริมให้เรามั่นใจได้แบบนี้
ตัวตัวเด่นๆคืออันดับแรกคือการสะสมอาหารทำให้อาหารมีอาหารพืชมีอาหารเพียงพอนะคือช่วงสะสมอาหารเราจะใช้ตัวแรกนะครับคือแพนยูนิแพนแดง ดีโอเคเป็นหลักแล้วครับเอ้เป็นหลักแล้วก็มีไอ้ตัวนี้ตัวขาดไม่ได้ก็คือยูแคลมิก
นี่โอเคแต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นยูคลิก
ดีโอเค ใช่ยูคลิกอ่า
อ่า นะครับยูคลิกครับสามตัวนี้คือเด่นๆที่โอ้ใช้แล้วนี่นะฮะ จะเห็นว่า
ดอกออกดีใกล้ดอกจะบานปั๊บเราจะเปลี่ยนเป็นยูนิแพนเหลือง
อ่า อันนี้คือเคล็ดลับ เคล็ดลับ
อ่า
แล้วปุ๋ยล่ะครับ ใช้ยังไงครับพี่
ปุ๋ยนะครับคือถ้าจะให้สมบูรณ์ดอกสมบูรณ์ปุ๋ยขาดไม่ได้เลยนะครับช่วงแรกเราจะใช้สะสมอาหารเราใช้เก้าเก้ายี่สิบเก้านะครับเนี่ยช่วงช่วงนี้ถ้าเป็นหางแย้คือหางแย้นี่เราจะเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสูตรเสมอสิบแปดนะครับแล้วการใส่ปุ๋ยนะครับปกติคนที่เขาทำมาก่อนก่อนความเชื่อนะครับเขาบอกว่าสะสมอาหารเอใส่ปุ๋ยทิ้งสองที่แล้วก็หยุดนะครับไม่ใช่นะครับสิบห้าวันสิบถึงสิบห้าวันใส่ทิ้งเราไม่ต้องใส่มากนะครับใส่ได้ตลอดถ้าถ้าเราใส่ปุ๋ยน้อยก็เหมือนคนกินกินข้าวนะครับถ้ากินข้าวทำให้อาหารไม่สมบูรณ์กินข้าวไม่เพียงพอคือดอกก็จะไม่สมบูรณ์นะครับอันนี้ฝากด้วยนะครับคือเราทำสวนคืออาหารต้องพร้อมเทคนิคการให้น้ำต่างๆคือเราต้องรู้ฝากด้วยนะครับอันเนี้ยเราจะผลออกผลปรากฏออกมาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่อ่าแล้วมันจะมีแล้วมันจะมีช่วงการให้น้ำ
เอออันนี้
การให้น้ำก่อนดอกบานก่อนดอกบานปั๊บดอกบานเราจะให้นะคือเราให้น้ำมาเต็มที่เนี่ยพอก่อนดอกบานปั๊บเราจะถอยค่อยๆถอยจนกระทั่งเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงดอกดอกบานหมดเป็นหางแย้
อืม อืม นี่
เนี่ยจะลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ
ก็คือการถอยน้ำนะทีนี้เรียกถอยน้ำ
ใช่
ก็คือโหลดเวลาลง
ใช่ถอยจะคือค่อยๆถอยนะครับอย่าถอยควบภาพนะครับถ้าถอยควบภาพดอกมีปัญหานะครับ
อ่า อืม อ่า ฝากไว้เคล็ดลับดีๆแบบนี้แล้วมาพบกับพี่อนบได้ใหม่ในครั้งหน้า
อ่าสนใจนะสนใจนะครับติดต่ออยู่แก็บไปคลองนะครับศูนย์แปดเก้า
อ่า
ห้าสี่สาม เจ็ดหนึ่งสองศูนย์นะครับ
ครับเอาวันนี้ขอบคุณพี่นพครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ